เรื่องราวของมหาเศรษฐีที่เบื่อชีวิตเหงาหงอย ก็เลยผันตัวไปเรียนมหาลัยกับลูก ใช้ชีวิตเป็นเฟรชชี่วัยละอ่อน แต่ด้วยความร่ำรวยเนี่ยเขาเลยใช้เงินแก้ปัญหาทุกเรื่อง และใครจะไปรู้ว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยมันจะ happy ดีดาหรือจะต้องหอบสังขารกลับบ้าน และเงินเนี่ยจะใช้ซื้อการศึกษาได้จริง ๆ หรือไม่ ในภาพยนตร์เรื่อง Back to School มหาลัยวัยกึก รายเรื่องมาในปี 1940 เรานั้นก็จะได้เจอกับฮอตันในวัยเด็ก ที่กำลังโดนพ่อดุเพราะเกรดไม่ดี แต่เขานั้นก็ไม่ได้อยากเรียนต่อ เพราะอยากจะสานต่องานที่บ้านมากกว่า ซึ่งพ่อนั้นก็ไม่ยอม รีบสอนกับลูก บอกว่าเขาเนี่ยไม่สนว่าใครจะรวยหรือจน เพราะหากไม่มีการศึกษาเนี่ยยังไงมันก็ดูไร้ค่าอยู่ดี ก่อนจะขอร้องให้ลูกเนี่ยตั้งใจกว่านี้ เพราะถ้าเรียนสูงๆเนี่ยเราจะทำได้ทุกอย่างที่อยากทำและนี่เนี่ยมันก็คือรากฐานของตระกูลเมลอน หลายปีต่อจากนั้น ฮอตันนั้นก็ขยายกิจการใหญ่โต มีแบรนด์เสื้อเป็นของตัวเอง ทำธุรกิจใหญ่โตมโหฬารจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆ และในระหว่างที่เขาเนี่ยเรียกลูกน้องประชุม เจสันลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยก็โทรมา เขาที่อยากคุยกับลูกมากเนี่ยก็ยกเลิกประชุมทันที ซึ่งเจสันนั้นก็เล่าเรื่องชีวิตในรั้วมหาลัยให้ฟัง บอกว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนมากมาย แถมยังคุยโวว่าเขาเนี่ยได้เข้าทีมว่ายน้ำซึ่งพ่อที่เห็นว่าลูกหยุดหลายวันเนี่ยก็เลยชวนให้มาปาร์ตี้กับแม่ที่บ้าน เจสันที่ได้ยินนั้นก็เสียงดังใส่พ่อ บอกว่านั่นน่ะมันเมียพ่อไม่ใช่แม่เขา เพราะแม่เขาเนี่ยตายไปนานแล้ว พ่อที่ลืมตัวเนี่ยก็รีบขอโทษลูกยกใหญ่ ซึ่งพอวางสายพ่อไป ความจริงนั้นก็ปรากฏ เพราะเจสันเนี่ยไม่ได้เข้าทีมว่ายน้ำแต่เขาเนี่ยมาเป็นเบ้กับคนในทีมต่างหาก เย็นวันนั้น ลูกน้องคนสนิทเนี่ยก็มาส่งฮอตันเขานั้นก็แซวเจ้านายว่าบ้านหลังเก่าเนี่ยดูอบอุ่นกว่านี้เยอะ ฮอตันที่ได้ยินเนี่ยก็ยิ้มชอบใจ จะทำไงได้เพราะเขาเนี่ยเพิ่งแต่งงานกับเมียไปแค่3 ปี ในตอนนั้นเมียใหม่นั้นก็โวยวายอยากได้เงินไปซื้อเสื้อผ้าเยอะๆ แถมเธอนั้นก็บ่นฮอตันมาปากไว 5G และในปาร์ตี้ที่เธอจัดวันนี้ก็ชวนใครไม่รู้มาเต็มบ้าน ปล่อยให้ฮอตันเนี่ยยืนเหนืออยู่คนเดียว และเขาที่เซ็งๆเนี่ยก็เลยเดินไปหาอะไรกินในครัว ก่อนจะได้ยินเสียงสยิวกิ้ว ซึ่งพอเปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละ ก็เห็นว่าเมียใหม่ตัวดีเนี่ยกำลังกินตับกับใครอยู่ก็ไม่รู้ แต่ว่าฮอตันนั้นก็นิ่งกริบและบอกสั้นๆว่าคนอะไรง่ายดีแท้ และขณะถูกสามีจับได้เนี่ยเมียใหม่นั้นก็ไม่สนโลก เดินสวยไปทั่วงาน พอฮอตันทำตัวขวางโลกใสเธอนั้นก็จะเรียกไปปรับทัศนคติ ก่อนขู่ฟ้องหย่าเรียกเงินก้อนโตเขา ได้ยินคำนี้ไปเนี่ยฮอตันนั้นก็ยินดี โชว์อัลบั้มภาพถ่ายเป็นโหล ที่จับได้ว่าเธอน่ะนอกใจทำเอาเธอนั้นก็หน้าแหกกระเจิง หลังจากแขกในงานกลับไปฮอตันนั้นก็อารมณ์ไม่ joy โดดน้ำเล่นแก้เซ็ง ส่วนลูกน้องเนี่ยก็ดีใจที่เจ้านายเนี่ยเลิกกับเมียคนนี้สักที ซึ่งฮอตันได้คิดบางอย่างออก ก็ตัดสินใจเดินทางไปหาลูก เช้าตรู่วันต่อมา ทั้งสองเนี่ยก็เดินทางมาถึงมหาลัย ฮอตันที่ไม่เคยเห็นรายงี้เนี่ยเขานั้นก็ตะการตาสุดๆ และเขานั้นก็บุกไปที่หอพักลูกกะว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ที่ไหนได้มันดันเป็นหอของสาวแซ่บคนอื่น แถมฮอตันเนี่ยยังได้รู้ความจริง ว่าลูกเนี่ยไม่ได้เข้าทีมว่ายน้ำด้วยซ้ำมาที่เจสันกับเดเร็กที่ยังไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยบุกมาเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยก็เดินเตะมองสาวที่หมายปอง ซึ่งพอกลับมาที่ห้องเช่าเท่ารูหนู ก็พบว่าพ่อนั้นอยู่ที่นี่ เขาเนี่ยเลยรีบขออธิบายความจริง แต่พ่อนั้นก็ไม่ได้บ่นอะไร ขอให้ลูกนะพาเขาไปชมมหาลัยซึ่งเจสันนั้นก็สารภาพความจริงว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเพื่อนแค่เดเร็กคนเดียวแถมทีมว่ายน้ำเนี่ยก็ไม่เคยมองเขาด้วยซ้ำถึงขนาดขอพ่อเลิกเรียนทันทีพ่อที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ช็อกเพราะการเรียนมหาลัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยทำจบ high school ปุ๊บก็ทำธุรกิจทันทีก่อนจะยกคำพูดที่ปู่คอยสอนมาบอกลูกว่าพ่อเนี่ยไม่สนว่าจะรวยหรือจนเพราะถ้าเขาเนี่ยไม่มีการศึกษายังไงก็ดูไร้ค่าอยู่ดีและตระกูลเมลอนเนี่ยก็จะทำเช่นนั้นซึ่งพอพูดจบพ่อนั้นก็เติมไฟในตัวขอสมัครเรียนเป็นเพื่อนลูกไปเลยจะได้ถือโอกาสทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำเจสันที่มองว่าน่าสนุกเนี่ยเขานั้นก็ยินดีตามใจพ่อทันที จากนั้นฮอตันนั้นก็มาสมัครกับอธิการแต่ว่าอธิการนั้นก็ถึงกับส่ายหัวเพราะเขาเนี่ยไม่เคยมีประวัติเรียนมหาลัยไม่เคยสอบเข้าแถมเกรดก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินฮอตันที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยเขานั้นก็หัวหมอเสนอเงินก้อนโตสร้างตึกให้กับที่นี่เท่านั้นแหละอธิการนั้นก็ยอมให้เขาเข้าเรียนกลายเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่งของที่นี่ก่อนจะทำพิธีบริจาคเงินอย่างดีในตอนนั้นฟิลิปอาจารย์ของที่นี่เนี่ยก็มองว่ามันเป็นการติดสินบนเขาเนี่ยก็เข้ามาเตือนอธิการแต่อธิการที่วอนเงินเนี่ยก็เลยอวยยศฮอตันไม่เลิกและฮอตันนั้นก็เกลียนจัดขุดดินเปิดงานใส่ฟิลิปเต็มๆ ตัดมาในวันเลือกวิชาเรียนเจสันนั้นก็ลงวิชาดาราศาสตร์และพอเห็นมอลลี่เขานั้นก็ยอมให้เธอแซงคิวแต่อยู่ๆเชสในหนุ่มนักว่ายน้ำเนี่ยเขานั้นก็ทำทีมาจีบเธอเพื่อที่จะขอลัดคิวอีกคนเดเร็กที่ไม่ยอมเนี่ยก็เบงใส่เขาซึ่งฮอตันนั้นก็คิดบางอย่างออกให้ลูกน้องเนี่ยเขียนชื่อนักร้องดังไปยืนชูข้างลิมูซีนจนทุกคนเนี่ยก็คิดว่าคนดังมาที่นี่เลยกลูกันวิ่งออกไปทำให้แถวนั้นเนี่ยมันก็ว่างพ่อลูกเลยไม่รอนานต่อคิวนั่นเอง บ่ายวันนั้นสองพ่อลูกเนี่ยก็มาซื้อหนังสือเรียนแต่ว่าเขานั้นก็เปจัดซื้อของแจกจ่ายนักเรียนคนอื่นจนอาจารย์ที่ชื่อไดแอนเธอนั้นก็อยากรู้จักชายคนนี้ไม่เพียงแค่นั้นฮอตันนั้นยังจัดเต็มทุบหอพัก3ห้องรวมกันตกแต่งให้หรูหรายิ่งกว่าโรงแรมเจสันกับเพื่อนเนี่ยก็อึ้งพูดไม่ออกสักคำ ตัดมาในการเรียนวันแรกวิชานี้เนี่ยก็คือวิชาบริหารธุรกิจซึ่งผู้สอนนั้นก็คือฟิลิปและเขานั้นก็สอนปูพื้นฐานแต่ฮอตันที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็ตอบได้หมดแถมยังอธิบายโครงสร้างอย่างละเอียดจนนักเรียนเนี่ยก็จดตามที่เขาพูดทำให้ฟิลิปนั้นก็ไม่พอใจต่อว่าฮอตันเสียงดังถ้ารู้มากขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่มาสอนเองซะเลย ในวิชาประวัติศาสตร์อาจารย์คนนี้เนี่ยก็เล่าเรื่องสงครามและให้นักเรียนตอบคำถามแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์แกเนี่ยไปอินอะไรมาใส่อารมณ์ยังก็อยู่ในสมรภูมิรบเกลี้ยกล่อมจนนักเรียนนั้นก็ตกใจฮอตันเลยใส่ inner ตามเล่าประวัติสงครามแบบเดือดจัดจนอาจารย์แกนั้นก็ชอบอกชอบใจ บ่ายวันนั้นฮอตันนั้นก็เดินแจกปากกาทุกคนซึ่งพอเริ่มเรียนวิชาของอาจารย์ไดแอนเธอนั้นก็สอนวิชาวรรณกรรมก็เลยยกบทกวีโรแมนติกขึ้นมาพูดแต่ฮอตันที่อินตามเนี่ยก็เห็นภาพตัวเองกำลังสวีทกับอาจารย์ก่อนจะลืมตัวพูดจา in love ออกมาแถมพอหมดคาบเขานั้นก็มาดักรอเธอไปจะชวนเธอเนี่ยไปดินเนอร์ด้วยกันแต่ไดแอนที่ไม่ว่างเนี่ยเธอนั้นก็ขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะตอนนี้เหมือนว่าเธอนั้นกำลังเดทกับฟิลิปแถมเขานั้นยังรวบรัดอย่างไวอยากชวนเธอมาเป็นคู่ชีวิตแต่ไดแอนนั้นก็อยากชิลก็เลยขอสนุกไม่ผูกพันกับเขา วันต่อมาฮอตันนั้นก็ใส่ชุดคลุมมาเรียนอ้างว่ามันเป็นวิชาว่ายน้ำยังไงก็ต้องเปียกอยู่ดีและเขานั้นก็ขึ้นแท่นโดดโชว์ลูกขึ้นไปสูงถึง10 เมตรก่อนจะม้วนตัวหนึ่งรอบครึ่งโชว์จนโค้ชที่เห็นนั้นก็ร้องว้าวรีบเข้าไปทักทายฮอตันซึ่งพอคุยไปคุยมาเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าเป็นคนบ้านเดียวกันโค้ชเลยเล่าเรื่องนักว่ายน้ำในยุคนั้นว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยโดดท่า triple Lindy ได้นี่อย่างนั้นเนี่ยฮอตันนั้นก็ออกตัวว่าเขานี่แหละคือชายคนนั้นและไม่มีใครอีกแล้วที่จะทำท่านี้ได้ทำเอาโค้ชนั้นก็แทบไม่เชื่อหูตัวเองฮอตันนั้นก็เลยเปลี่ยนเรื่องให้ลูกเนี่ยโชว์ skill ให้โค้ชดูเจสันนั้นก็เลยจัดการม้วนตัวไป2รอบครึ่งทำเอาโค้ชนั้นก็ร้องว้าวที่ลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้น ในคืนนั้นเจสันนั้นก็นัดพ่อมาติวแต่ว่าพ่อนั้นกลับผิดนัดวอลเลอรี่ที่เห็นเขาอยู่คนเดียวเนี่ยก็เลยชวนเขาไปเดินเล่นส่วนพ่อที่เบี้ยวนัดลูกเนี่ยเขานั้นก็แต่ปาร์ตี้มองสาวเลี้ยงเมียคนอื่นเป็นว่าเล่นเมามันสนุกจนลืมอายุไม่นานเจสันกับเพื่อนหนึ่งก็เข้ามาตามแต่ก็ดันมีคู่ปรับเข้ามาแย่เขี้ยวไซลูกน้องฮอตันที่ยอมไม่ได้เนี่ยเขานั้นก็เข้าไปกำราบจนอยู่มัด เช้าวันต่อมาฮอตันที่ปาร์ตี้หนักในกระบมไปทั้งตัวแถมยังเรียนวิชาไดแอนไม่รู้เรื่องเธอเลยเรียกเขาไปตักเตือนฮอตันที่เข้าทางเนี่ยก็ขอให้เธอเนี่ยช่วยติวให้ซึ่งไดแอนที่ไม่คิดอะไรเธอนั้นก็ตกลงทันทีแต่พอได้ติวไม่นานฮอตันนั้นก็หยอดคำหวานขอเลี้ยงข้าวเธอเป็นการตอบแทนไดแอนที่ใจอ่อนเนี่ยก็ยอมเทนัดเพื่อที่จะไปดินเนอร์กับเขาซึ่งฮอตันนั้นก็เล่าเรื่องแม่ของลูกที่เธอเนี่ยเสียไปเมื่อหลายปีก่อนเขาได้เปลี่ยวใจเนี่ยก็เลยแต่งงานใหม่แต่แม่ตัวดีเนี่ยก็แต่สูบเลือดสูบเนื้ออย่างเดียวไดแอนที่ฟังก็เห็นใจและชวนเขาดื่มไปชุดใหญ่จนเธอนั้นก็เดินเซกลับมาที่บ้านและได้เห็นว่าฟิลิปเนี่ยมารอเธออยู่แต่เธอที่อิ่มแป้เหมือนแม่ป้อนเนี่ยก็นัดกินข้าวกับเขาวันหลังซึ่งฟิลิปที่เห็นว่าเธอเนี่ยไปเดทกับฮอตันมาเขาเนี่ยก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่แถมคืนนี้เนี่ยฮอตันกับไดแอนนั้นก็ยังขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วันต่อมาเจสันนั้นก็บอกข่าวดีว่าเขาเนี่ยเข้าทีมว่ายน้ำเรียบร้อยพ่อดีใจเนี่ยก็จะจัดปาร์ตี้ให้ลูกแต่ลูกเนี่ยก็เตือนให้พ่อเนี่ยเพลาๆลงหน่อยเอาเวลาไปตั้งใจเรียนกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยได้ตกทุกวิชาแน่ๆซึ่งได้ยินลูกเตือนมางี้เนี่ยฮอตันเนี่ยก็โทรไปที่ออฟฟิศเรียกพนักงานมือดีมาที่นี่ให้หมดสั่งเลขาให้ไปนั่งจดโน้ตแทนเขาและใครที่เก่งอะไรเนี่ยก็ให้ทำการบ้านอันนั้นจนเจสันที่เห็นพ่อทำอย่างนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างแรงต่อว่าพ่อที่อยากเรียนแต่กลับให้คนอื่นมาทำแทนทั้งหมดถ้าขืนทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ยพ่อจะได้เรียนรู้อะไร ตัดมาในการแข่งขันโดดน้ำเชนนั้นก็มาแซวเจสันหาว่าที่เขาเนี่ยเข้าทีมได้คงเป็นเพราะพ่อเนี่ยใช้เงินยัดเขาเจสันที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่มีสมาธิแข่งแถมยิ่งมองไปเห็นพ่อคุยกับโค้ชเขาเนี่ยก็ยิ่งคิดว่าติดสินบนทำให้เขาเนี่ยกระโดดลงได้ไม่ดีจนทำให้ทีมเนี่ยเสียคะแนนไป ในคืนนั้นพ่อเนี่ยก็จัดปาร์ตี้ปลอบใจลูกแต่เขาเนี่ยก็เมามากไม่พูดไม่จากับพ่อฟิลิปกับไดแอนนั้นก็ผ่านมาพอดีเขาที่เห็นว่ามันเสียงดังเนี่ยก็จะแจ้งตำรวจแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้แวะมาห้ามปาร์ตี้แค่แวะเอาเสบียงมาส่งให้ก็เท่านั้นไดแอนที่เห็นว่ามันน่าตื่นเต้นเนี่ยเธอนั้นก็ขอเข้าไปแจมด้วยซึ่งเธอนั้นก็เดินตามหาฮอตันอยู่นานจนได้ไปเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังลงอ่างกับสาวแซบเธอที่งอนตุ๊บป่องเนี่ยก็วิ่งหนีออกไป มาที่เจสันวอลลี่เนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจแต่เขานั้นเอาแต่ตัดพ้อตัวเองรู้ว่าตัวเองเนี่ยห่วยสู้ใครไม่ได้ได้เข้าทีมเพราะเงินของพ่อซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำเชดนั้นก็เดินมาซ้ำเติมอีกรอบทำให้เจสันเนี่ยก็หัวร้อนเข้าไปใหญ่แถมพอเจอหน้าพ่อเนี่ยเขาเนี่ยก็ด่าพ่อตัวเองซะยับหาว่าพ่อเนี่ยติดสินบนกับโค้ชแต่พ่อที่ไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบอธิบายก่อนจะบอกว่าที่เขาเนี่ยช่วยลูกเรื่องต่างๆเพราะเขาเนี่ยไม่อยากให้ลูกลำบากแต่เจสันที่ไม่ต้องการเขาเนี่ยก็สวนกลับบอกว่าตอนที่เขาลำบากเนี่ยเขามีความสุขกว่านี้เยอะเลยพ่อที่ได้ยินคำนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ไปไม่เป็น ต่อมาหลังคะแนนสอบออกมาทุกคนนั้นก็ไม่เชื่อที่คะแนนของฮอตันเนี่ยมันสูงไปฟิลิปนั้นเลยให้อธิการเนี่ยสอบสวนแต่ว่าอธิการที่เกรงใจเนี่ยก็เอาแต่ถือหางฮอตันฟิลิปนั้นก็เลยเสนอให้สอบปากเปล่าฮอตันทุกวิชาและถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยก็ควรตัดสิทธิ์การศึกษาไปตามมาที่ลูกน้องของฮอตันที่มาดักรอคุยกับเจสันขอให้เขาเนี่ยอย่าใจร้ายกับพ่อเพราะตลอด30 ปีที่เขาเนี่ยดูแลฮอตันมาเขาเนี่ยรู้ดีว่าเจ้านายเนี่ยรักลูกชายคนนี้ที่สุดเจสันที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ้มแป้นและเขาเนี่ยก็รีบมาขอโทษพ่อจนได้เห็นว่าพ่อนั้นถอดใจเตรียมเก็บของกลับบ้านเขาเนี่ยเลยพูดคำที่พ่อพูดไว้ว่าเราเนี่ยคือตระกูลเมลอนไม่มีการศึกษาก็ไร้ค่าได้ยินเช่นนั้นพ่อนั้นก็มีกำลังใจอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนกินก็อ่านอาบน้ำก็อ่านอ่านจนสมองเนี่ยเบลอไปหมดส่วนไดแอนเนี่ยก็ติวให้อย่างแนบชิด และเมื่อวันสอบปากเปล่ามาถึงฮอตันเนี่ยอ่านหนังสือหนักเนี่ยเขาเนี่ยก็สมองลอยไปไกลและฟิลิปเนี่ยก็เริ่มสอบคนแรกเลือกข้อสอบที่ยากที่สุดออกมาแต่ฮอตันที่ stun เนี่ยก็เงียบไปอยู่นานก่อนจะคิดถึงตำราที่อ่านมาจนตอบได้ในที่สุดส่วนวิชาของไดแอนเธอนั้นก็ใช้สื่อรักกระตุ้นเขาให้เขาเนี่ยท่องบทกวีออกมาให้ได้แต่ฮอตันที่ง่วงนั้นก็จำไม่ได้และพอมองไปที่หน้าของเธอเนี่ยเขานั้นก็ท่องได้อย่างคล่องปรือแถมท่องได้ทั้งบทอีกด้วย มาที่เจสันซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นการแข่งขันรอบสำคัญพ่อที่สอบเสร็จเนี่ยก็รีบตามมาดูส่วนเชดเขานั้นก็ปากดีไม่เลิกกะจะเอาเรื่องพ่อของเขาเนี่ยมาถ่วงแต่เจสันก็ไม่สนใจบอกว่าไม่ว่าพ่อเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเขาเนี่ยก็รักพ่อคนนี้ที่สุดแล้วมาเริ่มการแข่งขันเจสันนั้นก็ได้คะแนนดีล้นหลามแต่เชดที่อยู่ๆเขานั้นก็ไม่มีสมาธิทำให้ทีมนั้นก็ได้คะแนนน้อยแถมรอบแก้มือเขานั้นก็ไม่มั่นใจแกล้งเป็นตะคริวซะงั้นโค้ชที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็นึกบางอย่างได้ตะโกนเรียกไอ้ฮอตันเนี่ยลงมาแข่งแทนใช้สิทธิ์ตัวสำรองขึ้นมาทันทีแต่ฮอตันนี่วางมือมานานเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่มั่นอายุปูนนี้แล้วเป็นอะไรมาเนี่ยจะหาอะไรลำบากแต่พอทุกคนส่งเสียงเชียร์เนี่ยเขาเนี่ยก็เหิมขึ้นมาทันทีรีบไปเปลี่ยนชุดเตรียมขึ้นแท่นโดดและเขาเนี่ยก็เรียกความสูงที่10 เมตรจากท่าที่เขาคนเดียวเนี่ยทำได้นั่นก็คือท่า triple Lindy ที่เด้งลงมาถึง3ชั้นก่อนจะม้วนตัวลงน้ำอย่างสวยงามทำเอาทุกคนนั้นก็ทึ่งแถมยังได้คะแนนเต็ม10พาทีมคว้าแชมป์ไปในที่สุดไดแอนที่เห็นเนี่ยก็รีบมาแสดงความยินดีและบอกผลคะแนนสอบของเขาว่าฮอตันผ่านครบทุกวิชาทำเอาเขานั้นก็ดีใจคูณ2ไปเลย ตัดมาที่วันจบการศึกษาของพี่ปีสีอธิการเนี่ยไกฮอตันเนี่ยมาเป็นนักศึกษากิตติมศักดิ์ขอให้เขาเนี่ยกล่าวแสดงความยินดีกับพวกรุ่นพี่ฮอตันนั้นก็กล่าวจากใจบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยปี4ที่จบไปจะได้เจอกับสนามแข่งขันของจริงได้เจอกับโลกอันแสนลำบากก่อนจะแนะนำว่าถ้ามันลำบากจนทนไม่ไหวก็ให้กลับบ้านไปเกาะพ่อแม่กินจนกว่าพวกท่านเนี่ยจะเฉดหัวไปรุ่นพี่ทุกคนเนี่ยก็ขำกลิ้งกับมุกลุงแก่ชั้นปีที่1ที่แสนจะแสบอย่างฮอตันและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 6.6 ดาวและหากว่าชอบนี่ก็เช่นเคยอย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ